เอาข้าวไปด้วยสิแม่เตรียมใส่ปิ่นโตไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ ฟ้าอายเพื่อนแม่เลิกทำให้ฟ้าสักทีเถอะค่ะหนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่เอาแม่จะเอามาทำไมอีก
รับไว้นะลูกแม่อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้
แต่แม่รีบกลับไปเลยนะเดี๋ยวเพื่อนหนูมาเห็นว่าหนูมีแม่เป็นแม่ค้าหนูอายเพื่อน
น้องดาววีคิดสมาย
แม่คะหนูไปทำงานก่อนนะคะ
เอาฟ้าเอาข้าวไปด้วยสิแม่เตรียมใส่ปิ่นโตไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ ก็ฟ้าบอกแล้วไงว่าฟ้าไม่เอาฟ้าอายเพื่อนแม่เลิกทำให้ฟ้าสักทีเถอะค่ะ
แต่แม่อยากให้หนูกินอาหารที่แม่ทำเอาไปเถอะฟ้า
แม่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอว่าฟ้าไม่เอา
ฟ้าเดี๋ยวก่อนฟ้า
เป็นไรฟ้า ทำไมดูหงุดหงิดจัง
เปล่าไม่มีอะไรอะเรื่องไร้สาระน่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปส่งเอกสารก่อนนะ
แม่ ฮัลโหลแม่โทรมาทำไมฟ้าทำงานอยู่ ฮะอะไรนะแม่อยู่หน้าบริษัท แม่หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่เอาแม่จะเอามาทำไมอีก
รับไว้นะลูกแม่อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้ถือว่าประหยัดค่าข้าวนะ
หนูรับไว้ก็ได้ค่ะ แต่แม่รีบกลับไปเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนหนูมาเห็นว่าหนูมีแม่เป็นแม่ค้าหนูอายเพื่อน
แม่กลับก็ได้จ้ะ
อาหารอะไรเนี่ยบ้านๆไม่เห็นน่ากินเลย ไปกินข้าวข้างนอกดีกว่า
ประชุมรอบนี้นานจังเลย หิวจนไส้กิ่วหมดแล้วเนี่ย กลิ่นอะไรอะ ทำไมหอมจัง ของใครเนี่ย ขอชิมหน่อยละกัน หืม อร่อยมาก หืม อันนี้ก็อร่อย ไข่เจียวก็อร่อยนะเนี่ย
เอ้าคุณน้อง ประชุมเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ เออ ปิ่นโตนี้เป็นของคุณเหรอมิว
อ๋อไม่ใช่ของผมหรอกครับเป็นของฟ้าเขาเห็นแม่เขาทำมาให้แต่ฟ้าไม่ชอบ ก็เลยไม่กินนะครับ บางทีก็แอบเอาไปทิ้งตลอดเลยครับ งั้นผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับคุณออม
จ้ะ
โห อาหารน่ากินทุกอย่างเลยครับคุณออม
นี่คุณออมจะเลี้ยงข้าวพวกเราเหรอคะ
ใช่ พวกเธอกินกันให้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณครับคุณออม
ขอบคุณค่ะ
หืม
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยครับคุณออม
ใช่ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะคุณออม
แล้วพวกเธออยากรู้ไหมว่าใครทำ
อยากรู้ค่ะ
แม่ครัวคะ
แม่
นี่ไงคะ แม่ครัวที่ทำอาหารมื้อนี้ให้พวกเราทาน
แม่ ทำไมหนูไม่เคยรู้เลยว่าแม่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้
ก็หนูไม่เคยกินอาหารที่แม่ทำให้เลยนี่ แม่รู้นะ ว่าหนูแอบเอาไปทิ้งตลอด
เออคือ หนู
หนูไม่เคยชมว่าอาหารแม่อร่อยเลยสักครั้ง
เธอรู้ไหม ว่าเธอโชคดีแค่ไหน ที่มีแม่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้ แต่เธอก็ไม่เห็นค่า
ก็ หนูอายเพื่อนนี่คะคุณออม โตขนาดนี้แล้วหนูยังให้แม่ห่อข้าวมาให้กินอีก
สิ่งที่เธออาย มันทำให้เธอละเลยความตั้งใจ และความเป็นห่วงของแม่เธอนะ รู้ไหม
แม่ หนูขอโทษนะคะแม่ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่โกรธหนูเลย
ต่อไปนี้หนูจะกินกับข้าวของแม่โดยไม่อายใครเลยค่ะ เพราะกับข้าวของแม่ อร่อยที่สุดในโลก หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูนะลูก
เป็นไรคุณมิ้ว
ผมซึ้งครับ
บีม บีมเอ้ยเสร็จหรือยังลูก สายทุกวันเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ทำไมช้าจังเลยลูก
แหมคุณแม่ ก็ใครอยากให้คุณแม่มีลูกสาวสวยล่ะคะ ก็ต้องแต่งนานนิดนึง
จ้าแม่คนสวยแล้วนี่หนูไม่กลัวเขาไล่ออกเหรอสายทุกวันเลย
คุณแม่ และถ้าหนูบอกว่าเจ้าของร้านทองเขาแอบชอบหนูล่ะคะ คุณแม่จะว่ายังไงบ้างคะ
ฮะ จริงเหรอลูกบีม
ค่ะ
เฮ้ยฉันได้ลูกเขยรวยแล้วเนี่ย
คุณแม่คะ คุณจิรายุเจ้าของร้านทองโทรมาแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณจิรายุ คิดถึงบีมเหรอคะ เออ แหมใจเย็นสิคะ เดี๋ยวบีมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ
บีมแฟนหนูเขาว่ายังไงบ้างลูก
จะว่ายังไงล่ะคะคุณแม่ เขาก็ใจจะขาดเพราะไม่ได้เห็นหน้าหนูนะสิคะ
งั้นเรารีบไปกันดีกว่าลูกค่ะคุณแม่
ไปค่ะ
ออมออมเดี๋ยวลูก
อะไรเหรอคะพ่อ
หนูเข้าไปก่อนเลยนะลูก พอดีว่าพ่อจะแวะตลาดซะหน่อย
อ้าว แล้วคุณพ่อไม่ขึ้นไปคุยด้วยกันเหรอคะ
ไม่ดีกว่าลูก เรื่องธุรกิจพ่อไม่ถนัด พ่อไปหาเครื่องให้แม่หนูตำส้มตำดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะพ่อ เจอกันที่ร้านทองนะคะ
ได้ลูก
ร้านทองร้านนี้น่ะเหรอที่ลูกเขยแม่เป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะคุณแม่ ห้างทองเยาวราชลิมยิ่งเฮงนี่แหละค่ะ ที่คุณจิรายุเจ้าของร้านทองเขาแอบชอบหนู
เหรออุ้ยบีมถ่ายรูปให้แม่หน่อยสิลูก
ได้ค่ะ ดีค่ะคุณแม่ สวยไหมคะ
สวยลูกหูยลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทอง บีมแล้วคุณจีรายุอะไรนั่นน่ะว่าที่ลูกเขยแม่เขาอยู่ไหนล่ะลูก แม่อยากเจอ
อืมน่าจะอยู่ข้างบนนะคะคุณแม่เดี๋ยวก็ลงมา
อ๋อลูก
ลูกค้ามา สวัสดีค่ะเลือกลายไหนดีคะร้านเราสวยทุกลายเลยนะคะ
ไอ้สา
พี่จุ๋มสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี ว่าไงมาซื้อทองเหรอเนี่ยแกมีเงินเหรอตาเสิร์ช
ไม่ได้มาซื้อหรอกครับพี่จุ๋ม
ไม่ได้มาซื้อ คุณแม่คะใครเหรอคะ
อ๋อ ไอ้เสิร์ชรุ่นน้องแม่ พ่อมันเป็นพานโรงบ้านมันนะยากจนยากจน มันไม่มีปัญญาซื้อทองหรอกลูก นี่ไอ้เสิร์ชฉันบอกแล้วตั้งแต่สมัยเรียนว่าให้พ่อแกไปทำอาชีพอื่นแกก็ไม่เชื่อ มันถึงได้ส่งผลกับชีวิตแกในตอนนี้ไง <laughs>
พี่จุ๋มครับผมเปลี่ยนอาชีพพ่อผมไม่ได้หรอกนะครับเพราะขนาดนิสัยแย่ๆของพี่จุ๋มพี่จุ๋มยังเปลี่ยนไม่ได้เลย ถึงพ่อผมจะเป็นพานโรงแต่ท่านก็สร้างให้ผมได้มีอย่างทุกวันนี้
มี มีอะไรเหรอลุง อ๋อมีเครื่องตำส้มตำอุ้ยลุงเขามีเครื่องตำส้มตำค่ะคุณแม่
นี่เสิร์ช ว่าที่ลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทองเลยนะ ส่วนลูกสาวฉันก็ทำงานอยู่ที่นี่ เป็นไงชีวิตพวกฉันดีกว่าเห็นเห็น
พอมีเข้าหน่อยก็ประกาศให้คนอื่นเขารู้พอเขารู้ก็กดขี่ดูถูกถากถางเขาในสิ่งที่เขาไม่มี แต่พี่จุ๋มลืมไปหรือเปล่าสิ่งที่คนอื่นเขามีพี่จุ๋มอาจจะไม่มีก็ได้
เหรอนั้นแกดูนี่บีมหยิบทองให้แม่ใส่หน่อยสิลูก
คุณแม่ เอามาได้ไงคะคุณแม่
เอามาเถอะนะหรืออยากให้แม่ขายขี้หน้ามัน
ค่ะค่ะ
จัดไปเลยนะลูก หลายๆเส้นนะลูก
ค่ะคุณแม่
เป็นยังไงล่ะไอ้เซิร์ช ชีวิตที่ดีกว่ามันต้องแบบนี้
นี่ค่ะคุณแม่
เหลืองอลามดีไหมไอ้เสิร์ช <laughs> อย่าอิจฉาฉันนะ
ผมจะอิจฉาทำไมล่ะครับพี่จุ๋ม สิ่งจอมปลอมเหล่านั้นมันเป็นแค่เปลือกนอก ความดีต่างหากที่มันเป็นแก่นแท้ อย่าลืมสิครับ ในวันที่เราดับศูนย์ แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังเอาไปไม่ได้ และนับประสาอะไรกับทองที่พี่จุ๋มใส่ในคอ
ไอ้เสิร์ช แกแช่งฉันเหรอ
นี่ลุงกล้าดียังไงมาแช่งแม่หนู
ไม่ได้แช่ง มันเป็นสัจธรรมจริงๆ
ออกไป ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
ไป
ทำอะไรอ่ะ
ออกไปเลย
ทำอะไรผมจะมาหาลูกสาวผม
ออกไปเลยออกไป
จะทำอะไรอ่ะ
ออกไปไปเฮ้ยเฮ้ย กล้าทำลูกฉันเหรอ
คุณแม่ คุณจิรายุเจ้าของร้าน
คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรลูก
บีม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็ ลุงคนนี้เขาไม่ได้มาซื้อทอง หนูก็เลยไล่ออกจากร้านไปนะคะ
ถูก เขาไม่ได้มาซื้อทอง แต่เขามาขายทองให้เรา
มาขายทอง
มาขายทอง ไม่เห็นมีสักเส้นเลยบีม
นั่นสิคะคุณแม่
นี่คือท่านประเสริฐ เจ้าของเหมืองทอง ที่เรากำลังเจรจาซื้อขายทองกับเขา
เจ้าของเหมืองทอง
และนี่คือคุณออมสิน ลูกสาวของท่านประเสริฐ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋ม เราไม่จำเป็นต้องประกาศให้คนเขารู้หรอกนะว่าเรามีอะไร ขอแค่เรารู้ตัวเราเองก็พอแล้ว
จ้าพ่อเสิร์ช
เอ๊ะ นั่นทองที่ร้านหรือเปล่า
อ๋อใช่จ้ะลูกเขยแม่ยืมมาใส่เฉยๆเท่านั้นแหละ
ใครสั่งให้เอาไปใส่ ถอดมาเดี๋ยวนี้ และอีกอย่าง ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับบีม อย่ามามั่ว
อ้าวบีมไหนหนูว่าคุณจีรายุเขาชอบหนูไงลูก เมื่อเช้ายังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลย
เออ
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้ไม่มาอีกเนี่ย ทำงานได้ยังไม่ถึงสามวันเลย
เฮ้ยฉันได้ลูกเขยรวยแล้วเนี่ย
คุณแม่คะ คุณจิรายุเจ้าของร้านทองโทรมาแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณจิรายุ คิดถึงบีมเหรอคะ
ทะลึ่ง วันนี้ผมมีธุระต้องคุยกับเจ้าของเหมืองด้วย ทำไมคุณยังไม่มา
เออ แหมใจเย็นสิคะ เดี๋ยวบีมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ อืม
คุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณน้อง
นี่คุณจิรายุอยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย
อ๋อใช่ครับพอดีพนักงานผมยังไม่มา
ถ้างั้นรอพนักงานคุณจิรายุมาก่อนไหมคะ แล้วเราค่อยขึ้นไปคุยกัน
ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมล็อกประตูไว้ เชิญครับ
ค่ะ
คืนนะคะ จะเอาอะไรไปเลยค่ะบีมแม่กลับบ้านก่อนนะลูก
ค่ะคุณแม่
บีมคุณด้วยตามแม่คุณกลับบ้านไป
ฮะ อะไรนะคะคุณจิรายุ ไล่บีมออกเหรอคะ
หรือจะต้องให้ผมแจ้งตำรวจจับข้อหารักทรัพย์
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่
บีมแม่ไม่อยากโดนจับเดี๋ยวแม่ไปเอากระเป๋าก่อน
ไปค่ะคุณแม่ ไปลูก
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
หนึ่งสองสามอีกรูปยิ้มหน่อย ถ่ายด้วยกันดีกว่า
หนึ่งสองสาม ไหนดูสิ
ไหน
บีมถ่ายรูปไหม
ถ่ายกันเลย
โอเค
อืม
พอแล้วกินข้าวดีกว่า
อ่ะโอเค
เอามา
เฮ้ย อาหารหายไปไหนหมดอ่ะยังไม่ได้กินสักคำ
เฮ้ย นั่นสิเกลี้ยงทุกจานเลย
จริงด้วยหายไปได้ยังไงเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย พวกแกมองอะไร นี่ พวกแกคิดว่าฉันกินคนเดียวหมดภายในเวลาไม่กี่นาทีเหรอ เวอร์แล้ว
เปล่าพวกเราไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก
แล้วพวกเราจะเอาไงกันดีอ่ะ เช็คบิลแล้วกลับเลยดีไหม
แต่เรายังไม่ได้กินอาหารกันเลยนะ
งั้นจะสั่งมาใหม่ยังไงเราก็หารกันอยู่แล้วนี่
เอางั้นก็ได้ฉันหิวมากแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนร้านแล้วด้วย
ตกลงหารก็หารยังไงก็มากันแล้ว
โอเค น้องคะสั่งอาหารเพิ่มหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เสร็จโจร แค่นี้ก็ประหยัดไปได้หลายวัน อุ่นกินไปได้ตั้งหลายมื้อ
ฮะ ยังไม่จ่ายเลยสักบาทเหรอ ตั้งแต่รอบที่แล้วอะนะ
ใช่ บีมเขาชอบบอกว่าไม่มีเงินสดบ้าง แอปธนาคารล่มบ้าง ผัดไปผัดมาอยู่ตลอด จนฉันอายที่จะทวงแล้ว
แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ ใครๆก็หาเงินมาเพื่อใช้เองทั้งนั้น ไม่ใช่หามาให้เพื่อนยืม แล้วนี่บีมาทำงานหรือยังเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย เห็นแต่ฝนเพื่อนสนิทบีมที่อยู่ฝ่ายจัดซื้อ
อืม แต่ยังไงนายก็ต้องทวงให้ได้นะ หารก็คือหาร ไม่ใช่มาเอาเปรียบนายอยู่แบบนี้
อืม ฉันจะพยายามทวงให้ได้นะ
อ้าวทุกคนคุยอะไรกันอยู่เหรอ
แกมาก็ดีแล้ว ฉันกำลังคุยกับปีเตอร์เรื่องค่าอาหารเมื่อครั้งก่อน แกยังไม่ได้จ่ายให้ปีเตอร์นี่
รู้แล้วนะพอดีแบตโทรศัพท์ฉันหมดเมื่อคืนลืมชาร์จเดี๋ยวโอนให้นะปีเตอร์ sorry นะ
นี่เธอ กินข้าวอยู่เหรอ
อืม ใช่
เฮ้ย กับข้าวของเธอน่ากินจัง เหมือนเมนูที่พวกฉันกินเมื่อวานเลย
เออ หรอ
เธอซื้อมาจากร้านไหนเหรอ เหมือนจริงๆนะ ใช่ไหมวะ
อืม
ฝน ร้านนี้ฉันเป็นคนสั่งมากินกับฝนเองแหละ บอกแล้วไงว่าให้แอบกินเดี๋ยวก็โป๊ะโดนจับได้พอดี
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ฉันขอโทษ
ฮัลโหลว่าไงวะ
ฉันลืมบอกเลย วันนี้วันเกิดปีเตอร์ เขาชวนไปกินเลี้ยงตอนเย็น ที่ร้านอาหาร ซี วี เอ็ม Restaurant เธอสนใจไปหรือเปล่า
ไปสิร้านหรูขนาดนั้นใครจะพลาด
ได้ งั้นไว้เจอกันนะ
โอเคบาย
กินเลี้ยงเหรอ
ใช่ ได้เวลาตุนเสบียงแล้ว
จัดหนักจัดเต็มไปเลยเพื่อน
โอ้ย โอ๊ย อะไรอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย
เออปีเตอร์ ไม่มีอะไรหรอกขาฉันเองน่ะ
อืม
งั้นฉันกินแล้วนะ
กินเลยกินเลย
โอ๊ย อะไรเนี่ย คันน่ะ โอ๊ย
โอ๊ยว้าเป็นอะไรโอเคหรือเปล่า
มันคันน่ะสงสัยจะแพ้หอย
เฮ้ยงั้นต้องรีบไปหาหมอดิเดี๋ยวเป็นหนักแล้วจะแย่ ไปเถอะ เร็วๆ
ก็ได้ก็ได้
ไปเร็ว
ว่ามันจะเป็นอะไรมากไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอกบีมว่าเขาไปหาหมอเดี๋ยวก็หายทางสะดวกแล้ว เรารีบเอาอาหารใส่ปิ่นโตกันเถอะ
อืมอืม
ขออนุญาตเช็คบิลครับ นี่ครับ
ทำไมราคามันถึงแพงขนาดนี้ล่ะ
ก็ตามรายการที่สั่งเลยครับ อ้อเพื่อนคุณฝากโน้ตนี้มาให้ด้วยครับ
หายกันนะ เพื่อนเห็นแก่ตัว ปีเตอร์ว่า กล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ทราบว่าลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีครับ
ฉันไม่มีจ่ายหรอกแพงขนาดนี้
ถ้าไม่มีจ่ายก็ออกจากร้านนี้ไม่ได้นะครับ
ก็ฉันไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย แกมีไหมฝน ฉันก็ไม่มี โอ๊ย โอ๊ยทำไงดีอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแกเราต้องล้างจานแน่ๆเลยอ่ะโอ๊ยคงงั้นแหละ
สมควรและพวกเห็นแก่ตัวต้องเจอวิธีนี้แหละ
แผนสุดยอดจริงๆ ค่าอาหารมื้อนี้ราคาก็ไม่ใช่เบาๆเลย
ใช่ พวกนั้นคงจะเข็ดไปอีกนาน นี่แหละนะ สนุกกับการเอาเปรียบผู้อื่น ก็ต้องยอมรับผลกรรมกับการที่ผู้อื่นเอาคืน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน